สวัสดีครับ วันนี้ เราเที่ยววันที่สองวันนี้ข้าวปั้นจะพามาเที่ยวเขาใหญ่ครับ
ขึ้นไปบนภูเขาเลยใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย
ไปดูช้าง วิ่งเขามันเลย
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
<laughs> โทรไปบอกพี่ด้วนดิ พี่ด้วนออกมารอข้าวปั้นหน่อย
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ต้องโหลดแอป คิว คิว มาก่อนนะคะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยชำระเงินให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอา อันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ย
คิว อาร์ code
คิว อาร์ code ไปสแกนเข้าได้เลยค่ะ
มันจะได้ไม่ช้าใช่ไหมอะ
ใช่
ไว
มาก
ไวจริงๆด้วยอ่ะ
จากเดิมที่จะต้องรอ ไหน นี่ไง ศาล เอาแล้วนะครับ แต่เลขอะไรครับ บอกมา
เอาไปแค่
โอ้
ไปได้ยัง
ไปดู
อยากไปดูพี่ด้วนเลย ไม่เอา
ใช่ ใช่ ตรงนี้แหละ ที่มันมีช้าง นี่ไงที่เขามาจอดดูช้างกัน
ป้าเขาบอก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์เก้าศูนย์ อีก สอง กิโลเมตร
ป้าเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆน้ำตกเลย
นั่นน่ะแม่เข้าไปแล้ว โอ้ย ได้เจอกวางด้วยแล้วชัด
ตัวเบลอเลย
สรุป เจอลิงเจอกวางเจอควายป่าแค่นี้ ช้างไม่เจอ ตัวใหญ่อ่ะ
สุด
ถ้ามีช้างออกมาด้วยนะ
โอ้โห แม่ด้วนนะ ออกมานะ นี่โป่งไง นั่นโป่งดินนี่ไง
พี่ปามีเสือด้วย
อืมมีที่ไหนล่ะ
เนี่ยพี่ปา
นี่ไม่ใช่อยู่ใกล้นะอยู่ไกล
อืม เลย
ใช่
กวางเหรอ
กวางกวางตัวเล็ก
ตัวเมียปะ
เออกวางตัวเล็กวันนี้เราจะไปน้ำตกเหวสุวัสด์กันนะครับ จะเดินจากที่จอดรถนะคะไปถึงน้ำตกประมาณสองร้อยเมตรเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันนะแต่เห็นเขาบอกว่าขึ้นป้ายว่าเป็น สถานการณ์น้ำสีเขียวก็คือ safety ปลอดภัยครับ
ตอนนี้เขาปั้นนำไปแล้วเอาเอาเอาถลา
แต่ห้ามเล่นน้ำแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำครับ
ไปยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรที่มันขึ้นตาม
คือรากไม้ลูกต้นไม้รากไม้
ที่มันสีเขียวกว่าตามต้นไม้
อันนั้นเป็นตะไคร่เป็นมอส
แม่เขาบอกว่า you are here
You are here here ที่ไหน
เอาละสมมติว่าถ้าอยู่
น้ำตกเหวสุวัสด์
ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยไออันเนี้ยมันจะมาอยู่ที่นี่ปะ
ใช่เขาก็จะย้าย จุดเช็คอินไป
ทำไมอ่ะ
เนี่ย เนี่ยจุดชมวิวที่เราชมวิว อันนี้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เรามา โหเรามาอย่างนี้เลยนะเนี่ยตุ๊ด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  เออเดี๋ยวเราจะกลับแหละ
ติดตามให้ข้าปั้นด้วยนะครับโอ้